สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันกับก้อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมาตามชื่อคลิปด้านล่างเลยค่ะเมาส์มอยนะคะสไตล์ฉบับเพื่อนสาวนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนาะที่จะบอกว่าได้ทดลองใช้กับตัวก้อยเองแล้วก็รู้สึกว่าชอบเช่นกันค่ะเพราะว่าอยากลองใช้มานานมากๆแล้วเนาะจนได้มาเจอนะคะว่าเขาเนี่ยมีขนาดแบบไซส์ทดลองแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อมาลองใช้ทันทีเลยนั่นเองนะคะนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจ้า เจ้าตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของ Loreal นั่นเองนะคะซึ่งเขามีขายในเซเว่นมีมานานมากๆแล้วเนาะแต่ที่เป็นขนาดแบบไซส์ทดลองแบบนี้นะคะเพิ่งจะมีวางขายนะคะเมื่อไม่นานมานี้เลยซึ่งก้อยเนี่ยไปเห็นว่ามีอยู่ในเซเว่นนะคะก้อยก็เลยรีบสอยมาเลยค่ะซองละเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเนาะจะบอกว่าลองใช้ไป1อาทิตย์แล้วเนี่ยเห็นผลได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่นในเรื่องของการลดเลือนพวกการหมองคล้ำของผิวนะคะรอยพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับซองแบบนี้นะคะด้านในเนี่ยเขามีมาทั้งหมด2ซองด้วยกันนะคะเดี๋ยวก็จะหยิบให้ดูเนาะตอนนี้นะคะในนี้เหลือซองเดียวนะคะซองที่ก็กำลังจะมาแกะใช้ในวันนี้เด้อนี่นะคะหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวนี้นะคะมาในปริมาณสุทธิที่2 ml เด้อนี่นะคะก็จะเป็นซองเก่านะคะที่ก้อยเนี่ยใช้หมดไปแล้วก็คือเจ้าซองนี้นะคะนี่นะคะเขาจะมีมา2ซองแบบนี้เนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะก้อยก็จะมาใช้ให้ดูด้วยนะเจ้าตัวนี้เขาเป็น essence นะคะบำรุงผิวหน้านะคะซึ่งเขาบอกว่าเนื้อเจ้าตัวนี้นะคะก็อารมณ์แบบน้ำนะคะก็คือทาไปแล้วเนี่ยก็คือซึมเข้าผิวเลยนั่นเองนะคะก็จะให้ดูนี่เป็นแบบนี้เลยนะเห็นไหมหยดเป็นน้ำเลยนะคะเนาะก็จะแบบตบไปที่ผิวนะคะปลอบประโลมไปที่ผิวเลยแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นปัญหาในเรื่องของเหนียวเหนอะหนะนะคะก็คือมีความซึมไวนะคะซึมเร็วแล้วก็ซึมเข้าผิวไปเลยซึ่งก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการแบบ ปรับสีผิวอะของก้อยอะให้มันแบบดูเริ่มที่จะเท่ากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเนาะก็อย่างที่ก้อยเคยบอกไปนะคะในหลายๆคลิปวิดีโอว่าก้อยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใส่หมวกไม่ชอบกางร่มนะคะแดดก็แดดสิฉันจะเดินอะจะทำไมดำก็ดำสิอะไรอย่างนี้เนาะแต่บางทีอาการดำของก้อยอะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันไม่เท่าเทียมกันเข้าใจหรอกนะคือแดดโดนที่ดีที่สุดก็คือตรงหน้าผากนะคะแต่บริเวณหน้าแก้มเนี่ยก็คือแบบไม่โอเคเลยคือแบบ หน้าแก้มขาวแต่ตรงนี้ดำนะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะเนี่ยเห็นปะซึ่งตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวของก้อยนะคะได้ดีมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเริ่มดูใสดูอะไรบ้างแล้วนะคะแต่คือไม่ได้ดำไม่ได้หมองเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะคะเนาะก็เนี่ยอาจจะให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงได้ดีนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยเนี่ยได้ดีเช่นกันเนาะก้อยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแนะนำนะคะบอกต่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เห็นป้าทาไปแป๊บเดียวเขาก็ซึมเข้าผิวแล้วนะคะแต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะอันนี้แนะนำเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันจะใช้แพ้หรือเปล่ามีนู่นมีนี่หรือเปล่าก็แนะนำนะคะว่าสามารถที่จะซื้อขนาดแบบไซส์ทดลองได้แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็มีไซส์ทดลองขายแล้วนะคะก็อย่างที่ก้อยซื้อมานะคะราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นได้ทั้งหมด2ซองด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะใช้แล้วเห็นผลได้แล้วเนาะว่าเราเนี่ยจะใช้แล้วแพ้หรือไม่หรือว่าใช้ดีแค่ไหนนะคะแล้วก็ เป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อขนาดไซส์จริงของเขาด้วยนั่นเองนะคะไซส์จริงของเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆนะคะเนาะก็ไม่ถึงแบบ200นะคะประมาณนั้นนะคะก็มีขายในเซเว่นเช่นกันนะเนี่ยก็ชอบมากเวลาใช้เจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื้นนะคะแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยติดทนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะดูแบบแต่งแล้วหน้ามันดูฟูดูอิ่มมากยิ่งขึ้นนะซึ่งช่วงนี้ก็จะมาแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีขายในเซเว่นซึ่งมาในขนาดแบบไซส์ทดลองเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะอ่ะให้ดูผิวกันนะนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะนะก็เดี๋ยวก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งเมาท์มอยกันต่อค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังไม่100%นั่นเองนะคะยังคงขาดการปัดแก้มนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะเล่นแกะลองในคลิปวิดีโอนี้ไปในตัวเลยนะคะสำหรับนะคะ blush on นะคะราคาเพียงแค่8 บาทเท่านั้นนะคะที่ก้อยเนี่ยสั่งซื้อมาได้จาก Lazada นั่นเองค่ะก่อนที่จะไปดู blush on นะคะก็จะมาพูดถึงตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าสาวๆคนไหนเนี่ยที่มีปัญหารอยดำรอยแดงนะคะหรือว่าริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะหน้าหมองคล้ำหน้าไม่ฟูไม่เด้งไม่ชุ่มชื้นนะคะก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหาเจ้าตัวนี้มาใช้ได้นะคะสำหรับในเรื่องของริ้วรอยนะเพื่อนๆก็จะต้องบอกเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องรออายุเยอะนะคะถึงจะทำการดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก้อยเนี่ยอายุตอนนี้คือก้อยอายุ28 ปีนะคะจะ29 ปีแล้วนะก้อยก็ยังไม่ค่อยพบเจอปัญหาในเรื่องของริ้วรอยสักเท่าไหร่นะคะแต่ก้อยเนี่ยเลือกที่จะดูแลก่อนนะคะดีกว่าให้เกิดแล้วมานั่งดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้การรักษาเนี่ยยากมากขึ้นหรือว่าใช้ระยะเวลาที่นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเนาะก็นั่นแหละค่ะเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะคะที่ก้อยเนี่ยเลือกที่จะใช้กับตัวก้อยเองแล้วก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆมากๆเลยละค่ะสำหรับตัวนี้นะคะราคาเนี่ยอยู่ที่20 บาทเท่านั้นนะคะสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะในเซเว่นนั่นเองค่ะส่วนต่อมานะคะก็จะมาพูดถึง blush on กันบ้างนะคะที่เราเนี่ยสอยมาจาก Lazada นะคะเดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าเขาเนี่ยจะปังหรือพังนะคะซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะก้อยได้มาจาก Lazada เด้อเบอร์3นะคะซึ่งถ้าก้อยอ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกต้องเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เขาเขียนมาว่า Lamella นะคะใช่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจอ่ะให้ดูกันนะคะเนาะใครที่จะซื้อก็สามารถที่จะ search เข้าไปตามนี้ได้เลยนะคะเนาะเป็นเบอร์3นะคะซึ่งจะบอกว่าการจัดส่งดีงามมากๆนะคะเพราะว่ามาคือเต็มรูปแบบนะคะไม่มีแตกไม่มีชำรุดตรงไหนเลยนั่นเองนะคะเนาะก้อยขออนุญาตแกะนะคะเนาะซึ่งแกะออกมานะคะด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีแปรงมาให้ซึ่งจะบอกว่าแปรงเนี่ยคงไม่สามารถที่จะใช้ได้จริงนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความแข็งมากๆเลยนะคะเนาะแล้วก็ไม่ได้มีความนุ่มนิ่มแต่อย่างใดเนาะก็ขออนุญาตไม่ใช้เด้อส่วนต่อมานะคะก็จะมาดูหน้าตาแพ็กเกจน้องกันบ้างนะคะหน้าตาแพ็กเกจน้องขออนุญาตเลื่อนออกมาเด้อนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจจริงๆของน้องนะคะซึ่งจะบอกว่า palette ค่อนข้างที่จะมีความหนาเช่นกันนะคะเนาะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเบอร์3ก็ซื้อมาก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลส้มๆหน่อยนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูนะ เปิดออกมาแล้วนะคะหน้าตาน้องใกล้ๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมาลองใช้ให้ดูนะคะสำหรับสีส้มแล้วกันนะคะเพราะว่าสีชมพูเนี่ยอาจจะไม่น่าจะรอดสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะสวอตให้ดูกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้เนาะขออนุญาตสวอตทีละสีนะคะเอาเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลก่อนแล้วกันเนาะซึ่งเนื้อค่อนข้างที่จะมีความลื่นๆมือมากๆเลยนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นสีประมาณนี้เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะคะสีค่อนข้างที่จะมีความอ่อนอยู่นะคะสำหรับตัวนี้เนาะนี่สีนี่นะคะเป็นสีนี้นะคะนี้นะต่อมานะคะก็จะสวอตนะคะเป็นสีชมพูกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูโหมดชมพูกันบ้างนะคะว่าจะติดไหมจะฟุ้งฟริ้งไหมนะคะนี่อ่ะเฮ้ยสีชมพูติดดีกว่านะคะเนาะสีคือค่อนข้างที่จะชัดกว่าเจ้าตัวสีนี้นะคะหรือว่าตัวเพราะว่าตัวก้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสีเดียวกันก็ไม่รู้นะคะก็เลยแบบเห็นไม่ค่อยชัดนั่นเองนะคะเนาะก็เดี๋ยวมาเริ่มปัดกันเลยดีกว่านะคะซึ่งก้อยก็จะใช้นะคะเป็นแปรงนะคะที่ก้อยมีอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหาแปรงก่อนเนาะอ่ะก็จะเป็นแปรงตัวนี้ซึ่งรีวิวไว้นานมากๆแล้วนะคะก็ได้มาในทุกอย่าง20 บาทนะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ วันนี้นะคะก็แต่งตาสีชมพูใช่ไหมงั้นก็ขอเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะเพราะไหนๆสีชมพูก็ติดดีแล้วอะอ่ะมาเดี๋ยวลองสีชมพูก่อนจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ปัดแก้มสีชมพูสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากลัวแบบเหมือนตุ๊ดอะ นะคะนะก็หน้ามันแบบไม่ให้เลยอะสำหรับก้อยสีชมพูอะนะคะอ่ะมาลองดู ก็จะปัดสูงนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าก้อยเนี่ยเป็นคนที่หน้าแก้มค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ใหญ่ด้วย เฮ้ยสีดีอยู่นะพอลงกับแก้มแล้วสีดีอะเฮ้ย สีติดดี ดี เฮ้ยดีงามดีงามเป็นสีที่สามารถที่จะปัดได้ทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะไม่ต้องแบบลงน้ำหนักมือเยอะเลยอะสีก็คือติดแก้มดีแล้วนั่นเองนะคะเห็นปะ เฮ้ยดีดีดีงามจริงๆอยากจะปัดให้ดูอีกสีด้วยนะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกไงอารมณ์แบบว่าถ้าไปข้างละสีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแบบบันเทิงนะคะบันเทิงยามบ่ายนั่นเองนะคะเนาะก็อ่ะมา อีกข้างหนึ่งนะคะเฮ้ยชอบชอบมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้คือใช้ได้จริง สีคือค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ เนี่ยก็จะให้ดูนี่คือการปัดเสร็จแล้วนะเฮ้ย คือสีดีนะคะสีดีมากๆเลยยิ่งถ้าแบบปัดกับคนที่มีผิวขาวอะค่อนข้างที่จะดีเลยแต่พอปัดกับก้อยแล้วมันดูเขียวยังไงไม่รู้ปะ นะแต่ก็คือสีเห็นชัดนะคะเนาะเป็นสีที่ติดดีงามมากๆนะเดี๋ยวนะคะอาจจะได้เห็นนะคะการสวอตสีต่อไปนะคะคือสีนี้นะคะในคลิปวิดีโอต่อไปก็ได้เนาะก็พยายามที่จะมาทำให้เห็นได้ชัดในทุกๆสีนะคะเนาะเพราะว่าสำหรับวันนี้คือก้อยต้องออกไปข้างนอกไงเพื่อนๆก็เลยไม่สามารถที่จะข้างนี้สีหนึ่งข้างนั้นสีหนึ่งได้นะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะก็จะเป็นสีที่ได้นะคะจะให้ดูแบบใกล้ๆเด้อนี่นะเฮ้ยสีสวยนะคะสามารถที่จะใช้ได้นะคะสำหรับคนที่มีผิวคล้ำอย่างก้อยก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันจริงๆแล้วนะคะสำหรับเจ้าแบรนด์นี้นะคะเขาก็มีหลากหลายสีมากๆเลยเนาะก็มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4อะไรแบบนี้แหละแต่ก้อยเนี่ยเลือกเป็นเบอร์3มานะคะเพราะคิดว่าน่าจะเข้ากับสีผิวของตัวเองได้มากที่สุดนั่นเองเนาะซึ่งก็ดีนะ8 บาทเท่านั้นนะคะเนาะตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะคะเป็นราคาโปรเนาะขึ้นขึ้นลงลงของเขานั่นแหละแต่ก็เห็นว่า8 บาทแล้วก็เลยเลือกที่จะซื้อมาแบบไม่รีรอแบบไม่ซื้อแบบไม่ได้คิดอะแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีด้วยนะคะเพราะว่า ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะคะ8 บาทเท่านั้นเนาะแต่คุณภาพนี่คือเลิศนะคะเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้จริงเด้ออ่ะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะเนาะก็อยากจะมาเมาท์มอยกันต่ออีกนิดหนึ่งนะคะเนาะก็ช่วงที่ห่างหายไปนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปถี่สักเท่าไหร่เหมือนอย่างแต่ก่อนนะช่วงนี้เนาะก็จะบอกว่าคลิปล่าสุดนะคะที่ก้อยรีวิวนะคะเป็น Neutrogena ใช่ปะพอก้อยอัดคลิปอัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการแบบจะต้องไปบ้านแม่คือถ้าวันพุธเนี่ยแม่อยู่เนี่ยเวลาเรานั่งอัดคลิปอะไรเสร็จเนี่ยก็จะต้องไปบ้านแม่นะคะไปนั่งแบบนั่งคุยนั่งอะไรอย่างงี้เนาะก็ภาษาแม่ลูกอะใช่ปะพอเดินลงกระไดใช่ไหมเพื่อนๆจะบอกความฮามันมีว่าบ้านก้อยอะมันสูงถึง2เมตร50นะคะเนาะเกือบ3เมตรก็ลงกระไดไปแต่ของก้อยแหละลงไปแบบเรื่อยๆสรุปก็คือไปตกกระไดนะคะขั้นที่แบบเหลืออีก3ขั้นสุดท้ายลงพื้นอะกลิ้งแบบเป็นลูกขนุนลงไปเลยโอ้กลิ้งตุบตับตุบตับตุบตับด้วยความที่ว่ามันตุบตับตุบตับอะตอนนั้นคือมันยังไม่เจ็บไงเพื่อนๆแต่ด้วยความที่ว่าเท้าเราอะเมื่อตอนเด็กๆอะเราเคยแบบใส่เฝือกใช่ป่ะคือตอนออกมาเอาง่ายๆเหอะแม่บอกว่าก้อยอะมีการใส่เฝือกที่ขานะคะเนื่องจากว่าขาแปรแล้วผลก็คือ ปักลงไปขาคือพลิกอะเท้าพลิกอะซึ่งทุกวันนี้ก็คือยังไม่หายเลยนะเป็นมาประมาณ1อาทิตย์เต็มๆแล้วนะคะยังไม่หายเลยนะก็มองว่าเฮ้ยอยากจะไปหาหมอก็อยากจะไปแล้วก็ติดวันหยุดยาวด้วยก็เลยไม่ได้ไปนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้มีการไปหาหมอนะคะเพราะว่า1อาทิตย์แล้วนะคะก็ยังแบบยังมีความเจ็บยังมีความปวดอยู่เดินก็ยังเดินได้ไม่เต็มเท้านะคะแล้วซึ่งความฮาก็ยังเดิมเลยจ้าเมื่อเช้านี้นะคะก็กลัวใส่บาตรไม่ทันไงเฮ้ยพระก็มาแล้วเห็นจีวรเหลืองมาแต่ไกลแล้วนะคะก็เลยด้วยความที่แบบอยากใส่บาตรมากๆเลยนะคะก็วิ่งวิ่งแบบรีบจ้ำอ่ะไม่ได้เรียกอารมณ์ว่าวิ่งหรอกแต่รีบจ้ำอ่ะด้วยความที่เท้าก็เจ็บเราก็ต้องกัดฟันอ่ะทนวิ่งไป นะคะแล้วก็พยายามที่จะใส่บาตรพระให้ทันเนาะมันก็เป็นความรู้สึกแบบ ใส่แล้วฉันก็เป็นสุขปิตินะคะแต่พอกลับบ้านมาเดินค่ะก็ได้เล็กเข้าบ้านเหมือนเดิมนั่นเองเนาะเป็นอะไรที่แบบเจ็บมากๆเลยนะเพื่อนๆซึ่งวันแรกที่ก้อยเป็นอ่ะ แบบต้องเรียกง่ายว่าเวลาเดินอะกัดฟันเดินน้ำตาตกเลยอะมันเป็นอะไรที่เจ็บมากๆนะคะยันทุกวันนี้ก็คือมีความบวมหึ่งเลยจ้านะคะเท้าข้างซ้ายคือบวมมากๆแล้วก้อยเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่ถนัดข้างซ้ายใช้มือซ้ายนะคะเวลาที่ลุกขึ้นก็จะใช้เท้าซ้ายเนี่ยในการลุกเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่ขึ้นห้องน้ำเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้ขึ้นแบบชักโครกโถส้วมอะไรของเขาเนี่ยเนาะมันก็จะต้องใช้เท้าที่เราถนัดก้าวขึ้นไปซึ่งก็คือเข้าห้องน้ำไม่ได้นะคะเนาะก็ต้องใช้แบบกระโถนหรือว่าหม้อเมกันเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเดินแล้วก้าวขึ้นไปได้นะคือไม่สามารถที่จะลุกเดินได้เลยอะประมาณ2วันเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือได้แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็พีคตรงที่ว่าพอเริ่มค่อยยังชั่วแล้วอะ กลับมาจากเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราจะลงนั่งอะปึ๊ก ซึ่งจะบอกว่ามันมีความฮาตรงที่ว่านั่งทับขาตัวเองตัวก็ใหญ่นะคะแล้วยังไปนั่งทับขาตัวเองอีกมันก็เลยทำให้แบบมีความซ้นมีความอักเสบเข้าไปอีกนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปหาหมอแล้วล่ะก็คือว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องไปหาหมอแล้วนะเนาะก็เป็นการเมาท์มอยแบบความโก๊ะเปิ่นๆของตัวเองก็จะบอกว่าก็เป็นคนที่มีความซุ่มซ่ามมากๆเลยนะคะคือตัวเองอะในใจของตัวเองมีความคิดมั่นใจในระดับ10เลยฉันเดินลงกระไดฉันสวยฉันมีออร่าคิดอย่างนั้นเลยนะที่มันหน้ามันโหนกตัวเองมากๆเลยแต่พอลงไปพึดตุบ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 ลอยโอ้โหเป็นหมูกลิ้งลงไปเลยอะก็มีความรู้สึกว่าชั่วโมงนั้นคือแบบ เจ็บก็เจ็บเจ็บมากเลย แต่หัวเราะก็หัวเราะอะน้ำตาซึมเลย แล้วก็ความพีคมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าแม่เดินลงจากบนบ้านมาพอดีแม่ลงมาแม่ถามว่าอ้าวมึงไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮาไหมคะฮาบอกแม่ว่าอ๋อตกกระไดนึกว่าแม่จะวิ่งมาช่วยเปล่า แม่ยืนหัวเราะท้องแข็งเลยจ้า นะคะเนาะก็เป็นความฮาอย่างหนึ่งนะที่ก้อยมองว่าเจ็บด้วยฮาด้วยนะแต่ก็ถ้าเจ็บอย่างนี้มันก็ไม่โอเคปะเออนะก็เป็นเหตุผลที่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะห่างหายจากการรีวิวไปนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเราปวดอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่สดใสไม่สดชื่นแบบ ไม่ค่อยจะมีอารมณ์ที่แบบ สุนทรีนะตรงนั้นเนาะไม่ได้มีอารมณ์แบบอยากจะมานั่งแต่งหน้ามานั่งเมามอยนะคะตอนนี้ก็คือโอเคแล้วอยู่ในระดับที่โอเคแล้ว
คนนะคะตอนนี้นะคะก็ออกมาอยู่นอกบ้านแล้วนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าไก่เนี่ยที่ก้อยเลี้ยงไว้เนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะขันหรือว่าร้องดังมากๆเลยนะคะก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกไม่รู้ว่ายังได้ยินอยู่หรือเปล่าน่าจะได้ยินแหละเนาะก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปใช้ชีวิตประจำวันข้างนอกบ้านแล้วนะคะจะออกไปทำธุระเนาะก็ใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อว่าสไตล์ก้อยแวะมารีวิวก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก้อยคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะน้องใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ก้อยด้วยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไปจริงๆแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย